All New Suzuki Fronx.
สนับสนุนโดย Suzuki Suzuki มอบความคุ้มค่าแบบจัดเต็มรับ Motor Expo 2025 เป็นเจ้าของ All New Suzuki Fronx วันนี้รับโปรแกรมบำรุงรักษา Suzuki Fronx Maintenance Package นานถึง 7 ปี ในราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 2,990 บาท พร้อมรับดอกเบี้ย 1.99%สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศหรือ www.suzuki.co.th Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะ ขับเคลื่อนไปกับ Suzuki สวัสดีครับทุกท่านครับทาง JK Jackie นะครับบรรยากาศในช่วง FIFA Day ก็มีหลากหลายประเด็นที่น่าติดตามนะครับยังไงก็ฝาก Dip CBD partner ช่องผมเอาไว้ด้วยนะครับ Line @DipJackie หรือว่า QR Code ที่ หน้าจอนะครับคุณผู้ชมปรึกษาสั่งซื้อได้นอนหลับ ให้สนิทหลับยังมีประสิทธิภาพผมบอกเลยว่าแคปซูล ผมใช้เป็นประจำครับตอนนี้ ปกติใช้ oil แต่ตอนนี้ใช้แคปซูลหลับลึกหลับสบาย6 ชั่วโมงครึ่งรวดเดียวนะครับตื่นมา fresh ทำงานได้อย่างมีความสุขจริงๆนะต้องยอมรับเลยสำหรับคนที่นอนไม่เป็นเวลาอ่ะมาว่ากัน ประเด็นที่อยากชวนคุยวันนี้ มันเป็นประเด็นที่ก่อนที่อังกฤษจะเตะกับเซอร์เบียนะทราบผลกันไปแล้วผมทำคลิปไว้ล่วงหน้าพอดีจะไปต่างจังหวัดนะครับมางานแต่งงานที่ขอนแก่นนะครับ ทำไมต้องบอกด้วยไม่เป็นไรนะก็ถือว่าเล่าสู่กันฟังกันแล้วกัน โทมัส ทูเคิล ให้สัมภาษณ์เสียงแข็งเลยนะก่อนที่จะเจอเซอร์เบียคืออังกฤษเนี่ย ไม่ได้กังวลเรื่องเกมและเหลืออีก2นัดในฟุตบอลโลกมาเลือกเพราะอังกฤษไปฟุตบอลโลกตั้งแต่เมื่อเดือนตุลาคมและหลังจากที่ถล่มลัตเวียไป5ลูกใช่ไหมอังกฤษ18คะแนน เป็นจ่าฝูงแต่ว่าอันดับ2เนี่ย11แต้ม อีก2นัด เต็มที่ก็6ได้แค่17ก็ยังไงก็ไล่ไม่ทันอังกฤษนี่คือแชมป์กลุ่มไปแบบอัตโนมัติส่วนเซอร์เบียเนี่ยมี10ก็ไม่รู้ว่าเจออังกฤษเป็นยังไงนะครับเพราะอังกฤษก็อาจจะ test เพราะว่ามีการเรียกตัวนักเตะที่ ว่ากันว่าเป็นมิดฟิลด์ที่ดีสุดคนหนึ่งของโลกแต่เพิ่งจะกลับมาติดทีมชาตินั่นคือจูดเบลลิงแฮมคราวนี้ประเด็นมันก็อยู่ตรงนี้แหละ โทมัส ทูเคิลไว้สัมภาษณ์ว่าจูดเบลลิงแฮมฟิลโฟเดนแฮร์รี่เคนไม่สามารถเล่นด้วยกันได้โอ้โห คุณผู้ชมคิดว่ายังไงฮะผมถามคุณผู้ชมก่อนว่า3คนนี้ไม่สามารถเล่นด้วยกันได้จริงหรือไม่ จริงหรือไม่ก็อยู่ที่ถ้าเล่นด้วยกันแล้วจะโอเคไหมเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะในยุคของเกเรต เซาเกตก็จะเห็นว่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจูดเบลลิงแฮมแล้วก็เคนฟิลโฟเดนนี่น้อยมากนับครั้งได้ โทมัส ทูเคิลช่วงที่ผ่านมาแทบไม่ได้ใช้จูดเบลลิงแฮมเลยเพราะว่าอาการบาดเจ็บแล้วก็ พอเขาเริ่มกลับมาลงสนามเนี่ยมันก็คาบเกี่ยวกับคล่อมกับ FIFA Day ก็ไม่ได้เรียกนะครับเพราะ ทูเคิลก็จะใช้ชุดผู้เล่นที่เขามองเอาไว้แล้วก็ทำงาน แต่ตอนเนี้ย จูดเบลลิงแฮมกลับมาเข้าที่เข้าทางแล้วก็ต้องเรียกกลับมาเล่น แต่คราวนี้ว่าจะยังไง ในเมื่อเขาบอกว่าเคนโฟเดน เบลลิงแฮม ไม่สามารถจะเล่นด้วยกัน นะครับคุณผู้ชมย้อนไปดูนัดที่อังกฤษ ไปฟุตบอลโลกนะครับ นัดถล่ม ลัตเวียใช่ไหม5-0 ก็รูปแบบเนี่ย4-3-3 จริง แต่ว่าพอเล่นไปแล้วเนี่ย เขาจะมีเบอร์ 10 ก็จะเป็น 4-2-3-1 เบอร์ 10 1 ก็แน่นอนแฮร์รี่เคนเป็นหน้าเป้านะครับ ตอนเนี้ย คู่เซนเตอร์ยังเป็นคอนซ่ากับสโตนอยู่นะ แบ็คขวาเป็นเจสเปนแบ็คซ้ายคือลูอิสสเกลลี่อันเนี้ย ก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะเป็น 4 คนนี้หรือไม่นะครับ แต่คิดว่าโอกาสก็ใช่ แต่ว่ามิดฟิลด์คู่กลางเนี่ย ทูเคิลเลือกเอเลียตแอนเดอร์สันของนอตติงแฮมฟอเรสต์กับเดคไลส์นะครับ ส่วนเบอร์ 10 ใช้มอร์แกนโรเจอร์เป็นหลักนะครับ แล้วก็ปีกก็จะเป็นปีกธรรมชาติ คือมีบุกโยซาก้าแอนโทนีกอร์ดอนอยู่ทางซ้าย แล้วก็แฮร์รี่เคนนะครับ ตอนนี้มันจะมีฟิลโฟเดนอีกคนหนึ่งที่จะต้องมาเล่นในตำแหน่ง เบอร์ 10 หรือว่าเบอร์ 9.5 ก็แล้วแต่นะฮะ แล้วแต่จะเรียก คือที่โครงสร้างของเขาเป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น การให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับสื่ออังกฤษว่า โฟเดนเบลลิงแฮมเคนไม่สามารถจะเล่นด้วยกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่า จะต้องมี อย่างน้อยหนึ่งคนเนี่ยนั่งสำรอง ใช่ไหม โอเคแฮร์รี่เคน ต้องเป็นเบอร์ 9 เพราะฉะนั้นระบบของเขาจะไม่มีหน้าคู่แน่ มีเบอร์ 9 และเบอร์ 10 เบอร์ 10 เขาบอกว่าเยอะแยะเลยนะอังกฤษเขาบอกเนี่ยมีทั้ง ที่ใช้อยู่ก็คือมอร์แกนโรเจอร์มีฟิลโฟเดนมีมอร์แกนกิฟไวส์ แล้วยังจะมีเบลลิงแฮมอีก 4-5 คนก็บอก เพราะฉะนั้นเนี่ย มีนักเตะฝีเท้าดีรวมอยู่ด้วยกันในตำแหน่งเดียวเนี่ย ทูเคิลเลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้น นักเตะฝีเท้าดีรวมกัน 5 คนเนี่ย 4-5 คนเนี่ยในตำแหน่งเนี้ยเบอร์ 10 มันคงไม่สามารถจะ จัดพื้นที่ให้เล่น มันต้องมีคนเดียวที่ได้เล่นเขาบอกงี้ เขาบอกจะต้องเอานักเตะ ให้ได้เล่นตำแหน่งที่ดีที่สุด ตำแหน่งที่ดีที่สุดที่นักเตะได้เล่นก็คือคนเดียว เพราะนั้นเบอร์ 10 ของเขามีแค่คนเดียว ถ้าโฟเดนก็ต้องเป็นโฟเดนก็จะไม่มีเบลลิงแฮม แน่นอนแฮร์รี่เคนหน้าเป้า ปีกสองข้าง ก็ไม่มีความจำเป็นต้องขยับปีกออกไป นี่คือสิ่งที่ทูเคิลเขาบอก เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่า จูดเบลลิงแฮมก็ต้องมาแย่งตำแหน่งกับโฟเดนหรือว่ามอร์แกนโรเจอร์ซึ่งเล่นได้ค่อนข้างดี เป็นโครงสร้างที่ทูเคิล เขาบอกว่าเขามีโครงสร้างในใจไว้ละอย่างน้อย 8 คนเขาพูดอย่างนี้ โอ้ ในบอลโลกที่สหรัฐอเมริกา แม่นี่แหละคุณผู้ชม มันทำให้ชวนคิดว่าแล้ว นักเตะเหล่านี้จะยังไง เขาพูดเลยว่าถ้ามีโครงสร้างแล้วอย่าทำลายโครงสร้าง ถ้าคุณจะให้เบลลิงแฮมโฟเดนแฮร์รี่เคนเล่นด้วยกัน อันนี้ในมุมมองโทมัสทูเคิลนั่นหมายความว่าคุณจะได้ทำลายโครงสร้างที่คุณมี คุณอาจจะต้องไปทำอย่างอื่น ซึ่งตอนนี้ถ้าเขาพูดแบบนี้แสดงว่าเขามั่นใจกับโครงสร้าง 4-2-3-1 ของเขาที่มีอยู่ณตอนนี้ ได้ คุณผู้ชมลองดูผังนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมลองเลือกใส่กันแล้วกันนะครับ อยู่ไหน เนี่ยดูเลย เห็นไหม มาร์คเกฮีเซนเตอร์กับจอห์นสโตนเนี่ยผมว่าใช่เลยแหละมาร์คเกฮีกับจอห์นสโตนแล้วก็ลิสเจมแบ็คขวาเมื่อสักครู่นี้เป็นเจสเปนใช่ไหมแล้วก็แบ็คซ้ายใครนะครับมีเครื่องหมายคำถาม คู่กลางเอเลียตแอนเดอร์สันกับเดคไลส์ โดยมีจอร์แดนเฮนเดอร์สันของเบรนท์ฟอร์ดเด็กกัปตันลิเวอร์พูลชุดแชมป์สมัยที่ 19เนี่ยเป็นตัวสำรอง แล้วก็บูกาโยซาก้าปีกขวาแน่นอน แฮร์รี่เคนหน้าเป้าเพราะฉะนั้นเบอร์ 10 กับปีกซ้ายคือใคร อันนี้คือสิ่งที่ โทมัสทูเคิลแบไตมาอุบไม่ใช่อุบไตแบออกมาเห็นแล้วว่าเขามี 8 คนแล้วนะเพราะนั้นอีก 3 คนก็จะมีแบ็กซ้ายปีกซ้ายและเบอร์ 10 จะเลือกใครซึ่งถ้าเอารอบคัดเลือกเป็นแกนเนี่ยก็คือมอร์แกนโรเจอร์เป็นเบอร์ 10 แล้วก็มีโฟเดน ตอนนี้มามีจูดเบลลิงแฮมอีกคนหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเขาไม่ใส่ 3 คนนี้เล่นด้วยกันแน่จะต้องมี 1 คนที่เล่นเบอร์ 10แล้วเขาก็จะ ไม่แน่ว่า ถ้าเขาพูดว่าไม่ได้เล่นด้วยกันเนี่ยฟิลโฟเดนกับเบลลิงแฮมก็คงจะไม่ต้องไปเล่นปีกซ้ายแน่เขาจะไม่ทำอย่างนั้นเขาจะต้องใช้ปีกซ้าย ธรรมชาติซึ่งตรงนี้ก็ต้องแข่งกันหลายคนนะแอนโทนีกอร์ดอนก็เป็นหนึ่งในนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดแบบนี้เนี่ย มันทำให้เราได้ค่อนข้างจะมั่นใจนะครับว่าโทมัสทูเคิลกับทีมชาติอังกฤษ ชุดลุยฟุตบอลโลก 2026 เนี่ย เขามีตัวจริง8 คนแล้ว ส่วนอีก 3 คนตำแหน่งที่ทุกคนมองที่สุดคือเบอร์ 10จะเป็นใครนะครับ มอร์แกนโรเจอร์กับจูดเบลลิงแฮมเคยเล่นด้วยกันนะในชุดทีมชาติอังกฤษชุดอายุ 15 ปี มีรูปมาให้คุณผู้ชมได้ชมกอดคอกันเนี่ย ทายที่ใครจูดใครมอร์แกนโรเจอร์ รูปร่างพอพัดพอเหวี่ยงกันสองคนนี้ มอร์แกนโรเจอร์นี่เป็นเด็กฝึกหัดของแมนซิตี้นะส่วนจูดเบลลิงแฮมนี่เป็นของเบอร์มิงแฮมซิตี้ก่อนที่จะไปอยู่ดอร์ทมุนด์แล้วก็มาเรอัลมาดริดสองคนนี้ก็เคยเล่นด้วยกันแต่นั่นก็คือ U15 แต่นี่คือทูเคิลไง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ ทูเคิลออกมาพูดแบบเนี้ย มันก็หมายความว่า เราก็พอจะมองเห็นว่า ท้ายที่สุดแล้วเขาจะต้องเลือกคนเดียว เขาจะต้องเลือก โครงสร้างเขาคือมีเบอร์ 10มิดฟิลด์เบอร์ 6 คู่ เบอร์ 10 มีคนเดียว จะไม่มี 2 คนและแฮร์รี่เคนเนี่ย ยังไงก็ต้องลงอยู่แล้วล่ะเพราะเขาเป็นหน้าเป้า เพราะฉะนั้นถามคุณผู้ชมว่า ถ้าคุณผู้ชมอ่านใจโทมัสทูเคิลแล้ว คุณคิดว่าทูเคิลจะเลือกเบอร์ 10 เป็นใครระหว่างมอร์แกนโรเจอร์ ฟิลโฟเดนหรือจูดเบลลิงแฮม ถ้าถามผม ตอนเนี้ย ส่วนตัวนะ ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบมอร์แกนโรเจอร์ของแอสตันวิลล่าผมว่าเขาปราดเปรียวแล้วก็ คือเขาอาจจะไม่ได้เล่นบอลระดับ เขาเรียกว่าอะไรเล่นระดับภาคพื้นยุโรปมากเหมือนกับแชมเปี้ยนส์ลีกมากเหมือนเบลลิงแฮมหรือว่าที่เล่นทั้งดอร์ทมุนด์แล้วก็เล่นทั้งมาดริดเนี่ยเขาอยู่กับแอสตันวิลล่าเนี่ยแต่เขาค่อนข้างจะโดดเด่น แล้วก็ดูเหมือนจะเข้ากับระบบของโทมัสทูเคิลและส่วนตัวเนี่ยผมชอบเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความ แข็งแกร่งนะครับทะลุทะลวงนะฮะ แล้วก็เชื่อมกับเพื่อนได้ค่อนข้างดี จูดเบลลิงแฮมไม่ดีเหรอจูดเบลลิงแฮมเขาเล่นอยู่เรอัลมาดริดเขาก็เล่นกับอีกบอลอีกระบบหนึ่ง มันไม่ใช่เล่นในตำแหน่งที่เราเห็นกับ ทีมชาติอังกฤษไงเข้าใจนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องของผมเรื่องส่วนตัวผมว่าผมมองแบบนี้ ส่วนผู้ชมอาจจะชอบเบลลิงแฮมก็ได้หรือชอบโฟเดนก็ได้นะครับแต่ในเมื่อถ้าทูเคิลเขาพูดแบบนี้สองคนนี้ต้องเป็นสำรอง แต่สื่ออังกฤษเขามองว่า เบลลิงแฮมต้องเล่นตัวจริงเขาพูดแบบนี้เขาบอกว่ายังไงก็แล้วแต่จูดเบลลิงแฮมต้องเล่นตัวจริงโรเจอร์กับโฟเดนสำรองแม้ว่า จะเป็นนักเตะที่ ทูเคิลชอบก็ตามในรอบคัดเลือก ซึ่งอันเนี้ยผมมองว่าโทมัสทูเคิลต้องการสร้างการแข่งขันในเบอร์ 10 หมายถึงว่าแย่งตำแหน่งกันเพียงแค่คนเดียว ระหว่างเบลลิงแฮมโฟเดนแล้วก็มอร์แกนโรเจอร์สามคนนี้ต้องเร่งผลงานหรือสร้างผลงานเล่นทีมชาติแล้วมันต้องได้ แต่ถ้ามองตรง scene ทีมชาตินะ ประสบการณ์ตรงเนี้ยถ้าทูเคิลจะเอาเบลลิงแฮมก็ไม่ได้แปลกอะไร แล้วโรเจอร์กับโฟเดนก็สำรองก็ไม่แปลก ก็ไม่แปลกอยู่แล้วนะครับ เพราะประสบการณ์ระดับ ทีมชาติเองรวมทั้งสโมสรเนี่ยเขาเล่นระดับสโมสรยุโรปอยู่แล้ว เรื่อยๆ คือก็จะแข็งแกร่งขึ้นกว่าโรเจอร์อันนี้เป็นข้อได้เปรียบของเบลลิงแฮม เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมมองว่าทูเคิลจะไม่เอาพวกนี้เล่นด้วยกันแน่นอนอยู่แล้ว มีโอกาสเป็นไปได้ถ้าจูดเบลลิงแฮมไม่เจ็บหรืออะไรไปก่อน เขาก็มีสิทธิ์ที่จะได้เล่นตรงนี้ แต่ในเครื่องหมายคำถามว่า ถ้าเล่นแล้วเกิดไม่เข้ากับบุกโยซาก้า ไม่เข้ากับเคน หรือว่าข้างในเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้อาจจะต้องสำรอง แต่ผมเชื่อว่าเบลลิงแฮมเนี่ยคือเขาเล่นทีมชาติชุดใหญ่มาก่อนโรเจอร์นะ เขาก็เล่นกับพวกเคนพวกอะไรบ่อยเขาน่าจะโอเคนะ แต่ก็ต้องดูแหละ ว่ามันจะเป็นใคร แต่ที่แน่เบอร์ 10 มีได้คนเดียว เพราะนั้นก็น่าเสียดาย อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เรานึกถึงสมัยแฟรงค์แลมพาร์ดพอลสโกแล้วก็ สตีเวนเจอราร์ดเขาบอกมันเล่นด้วยกันไม่ได้ไม่เข้าคือตำแหน่งมันจะทับหรือยังไงก็แล้วแต่ มันไม่สามารถมีได้ทั้ง3คนคืออาจจะเก่งมาแต่ละสโมสรนะแต่เวลามันเล่นด้วยกันเนี่ยถ้ามันเข้ากันไม่ได้ มันไม่ลงล็อกก็ต้องมีคนนั่งอีกคนหนึ่งเล่น แล้วก็ต้องแย่งกันที่จะลงสร้างผลงานที่ดีที่สุดนะผมว่าเนี่ยก็เป็นไอเดียที่โค้ชเขาพยายามบอกนะโทมัส ทูเคิลซึ่งผมเชื่อว่า มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ทูเคิลออกมาพูดแบบนี้เลยเอากันได้ชัดๆไม่ต้องมีกักเลยนะครับก็รอดูกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวช่วงนี้คงจะเห็น นัดที่เตะเซอร์เบียก็เห็นไปแล้วแหละว่าเบลลิงแฮมได้เล่นมากน้อยกี่นาทีแล้วก็จนถึงปีหน้าก็เป็นช่วง อุ่นเครื่องทั้งหมดนะเพราะอังกฤษเขาก็ผ่านเข้ารอบสุดท้ายไปแล้ว ไม่มีปัญหาอะไร ก็รออุ่นเครื่องก็ดูว่าเขาจะเอายังไงแล้วก็ต้องเผื่อเหลือประขาดว่านักเตะสภาพร่างกายเป็นแบบไหนนะครับนี่คือโฉมหน้าอังกฤษ ต้องบอกเลยว่าถ้าทูเคิลพูดแบบนี้แล้วจากการที่สื่ออังกฤษนำมาลงเนี่ย นั่นหมายความว่าเขามี11คนแรก 11คนแรกในใจของเขาเนี่ยมีแล้ว8ตอนนี้คุณต้องแย่งกันอีก3ตำแหน่งแบ็กซ้ายปีกซ้ายเบอร์10จะเป็นใครนะครับส่วนอีก8คนเนี่ยอย่างที่ลงไปให้คุณผู้ชมได้ชมเนี่ยได้เห็นเนี่ยนั่นแหละ ถ้าไม่เจ็บนะรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีฟอร์มคงที่คงเส้นคงวาเนี่ยก็คือ8คนนี้นั่นแหละที่มีโอกาสมากที่สุดนะครับที่จะ เป็นตัวจริงนะครับส่วนอีก3ก็มาเติมนะครับนั่นคือเรื่องราวของสิงโตคำรามอังกฤษก่อนฟุตบอลโลกในปีหน้า ลาไปก่อนครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
All New Suzuki Fronx.